สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 30 เมษายน 2567 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของแม่ลพบุรีครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับ แม่ลพบุรี งวดก่อนกับเขาที่ 7887 เขามา2งวดติดต่อกันครับ งวดที่แล้วครับไม่เข้านะครับแต่ว่าเลขตั้งหลักแม่เขาที่ 79ครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม มาดูของ แม่ลพบุรีครับผมเนาะแม่ลพบุรีครับผม แม่ลพบุรีครับ แม่ลพบุรี อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับผม แม่เพิ่นไหมา งวดแรกครับ เดี๋ยว16 มีนาครับ16 มีนาครับ7887ครับ นี่ครับ แล้วก็1 เมษาครับ90เข้าตรงๆครับ90เข้าตรงๆครับ งวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว ให้มาครับนี่ครับผม เลขหลัก2 5 7 9 0 6ครับผมนี่ครับ เข้าที่79นะครับเลขหลักครับ แต่ว่าจับคู่ให้70 94 6 5 7 2บ่เข่าครับผมเนาะ แต่ว่าเลขหลักแม่เขาอยู่ครับผม นี่ครับ งวดนี้แม่ส่งมาให้แล้วครับงวดนี้ครับแม่ลพบุรีครับผม ก่อนอื่นครับมาดู เลขของ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมแล้วก็เลขวิ่งสงขลาแล้วก็เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมก่อนครับมาดูเจ้าแรกก่อน เพราะว่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายแล้วครับผมเนาะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายมาฝาก FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ เลขวิ่งสงขลา9เม็ดเดียวครับ9เม็ดเดียวครับเลขวิ่งนครปฐม3เม็ดเดียวครับหรือว่างวดนี้จะออก93ครับ ส่วน เลข วิ่งสงขลาจับคู่ให้ครับหรือว่าผู้ใหญ่จงใจดีจากสงขลาครับจับคู่ให้ครับ159 1519 59ครับล่าง94 93ครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับจับคู่ให้ครับ นี่ครับให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอา2สำนักดังครับผมเนาะ แล้วก็ ลงคลิปไปเมื่อเช้าครับเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับบนวิ่ง 0407 เม็ดเดียวให้ FC ทางช่องตัดเล่น2ตัวได้ที่ 4047 แล้วก็ 07 ครับล่างครับวิ่ง 5 ครับ 51 แล้วก็ 53 ครับ 51 แล้วก็ 53 ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับผมมาครับมาครับ มาดูแม่ลพบุรีดีกว่าครับแม่ลพบุรีงวดนี้ให้มาครับผมเนาะ ให้มาตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวผมหาดูก่อนสิ งวดนี้ให้มา นี่ครับ เลขตั้งหลักมีเลขตารางก็มี0 3 9 5 7 6ครับ นี่ครับ เด่น3057บนล่าง นี่ครับผม เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ แม่ลพบุรีครับผม78ให้งวดแรกก็เข้างวดที่2ก็90งวดที่3งวดที่แล้ว79ครับผมเนาะเลขตั้งหลักหรือว่าเลขในตารางของแม่บอกขาดเด้อครับผม FC ทางช่อง แม่ลพบุรีครับ แม่ลพบุรีครับ เลขในตารางครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนสิ เลขในตารางมี เดี๋ยว เขียนอย่างนี้ดีกว่า0 3 9 5 7 6ครับ เลขในตารางนะครับไม่พลาดนะครับ งวดที่แล้วก็79นะครับ0 3 9 5 7 6ครับ แม่จับคู่ให้นะครับ บนครับ3 9 1ครับ แล้วก็9 2 6ครับแล้วก็6 0 5ครับ605ครับ เน้นที่605นะครับเน้นที่605ครับ ให้ FC ทางช่องตัดเล่น2ตัวด้วยนะครับให้ FC ทางช่องตัดเล่น2ตัวด้วยนะครับส่วนล่างครับ ล่างครับ ล่าง 0 3 3 5 0 9 3 7ครับ แล้วก็เลขเบิ้ลครับ2คู่ครับ33แล้วก็88ครับ เน้นที่ ล่างเน้นที่03ครับ ล่างเน้นที่03นะครับแม่ลพบุรีครับ ลงวันที่2ครับ ทับ5ทับ67ครับ 2/5/67นะครับแม่ลพบุรีครับผมเนาะ FC ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับผม นี่ครับผม เลขตารางของแม่ครับผมเนาะบอกผ่าครับผมงวดที่แล้วเขา7 9ครับผม แต่ว่างวดก่อนแม่ก็ให้จับคู่ให้90ตรงๆครับผมงวดถัดไปก็7887ครับผมเนาะของแม่ลพบุรีครับผม แคปหน้าจอครับเลขแม่อาจจะหลายคู่นะครับผมเนาะ นี่ครับล่างครับมี1 2 3 4มีแค่4คู่ครับผมแต่ว่าแม่ว่ากันเบิ่น2คู่ครับ33แล้วก็88ครับ บนครับ391 926แล้วก็605ครับเน้นที่605นะครับ ให้ FC ทางช่องตัดเล่น2ตัวด้วยนะครับแล้วก็ล่างครับเน้นที่03ครับตามนี้ครับผมเนาะ ตามนี้ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม FC ทางช่องครับ กับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมทุกอย่างที่ผมลงคลิปไปนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับให้ FC ทางช่องไปตัดสินใจเอาว่าจะชอบเจ้าไหนครับผมเนาะแต่ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมตามนี้ครับ แคปหน้าจอคลิปนี้กาสวัสดีครับ